โอ้ย ผัดน้ำมัน
อันนี้เป็นวิธีผัดเผ็ดนะครับบ่แม่นผัดกะเพรา เป็นครัวให้ใหม่ๆเนาะครับนี่ โอ้ย สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับผมเชฟดูไบครับผม
เซบูลการุณา
โอ้มื้อนี้เฮาสิมาผัดหนู
ผัดหรือภาษาดูไบเรียกว่าอีโรลา
หนู หนูนาครับหนูนาเมนูง่ายๆก็คือหนูนาที่เมื่อกี้ถอนขนแล้วก็ขั่วไปแล้ว
อ่า มุขลานุแต่กันมอเตอร์
มาเฮ็ดง่ายๆมาครับอยู่ง่ายกินง่าย
สมุการบาเฮ็ดไงเฮ้ย ผู้รายการน้ำมัน
รับส้มอยู่จังหวัดใดแน่ก็คอมเมนต์บอกเนี่ยนะครับเฮาเฮ็ดเมนูบ้านๆง่ายๆ
เราใช้น้ำมันหมูปราบราโอเค
โอ้แซ่บไฟก็แห้งกระเทียมครับ
บูกากระเทียมอ่ะ โอ้ย กระเพียงกระเทียมแพง บุรกา ใส่ เฮ้ย
โอ้ตัวนี้ตำไปแล้วโอ้เจ้าก็ได้นะอ้อนพี่น้องอันนี้เครื่องตำไปเรียบร้อย
โจ้ย อูซา ผัดน้ำมัน
อันนี้เป็นวิธีผัดเผ็ดนะครับบ่แม่นผัดกะเพรา เป็น มากินน้ำกันครับเมนูบ้านๆนี่ละสูตรแซ่บผมบอกเลยสูตรแซ่บนี่ละสูตรแซ่บแต่ว่าเตาแก๊สก็มีเด้แต่มันบ่ได้เป็นความธรรมชาติของ
แมนเพราะว่าเอ่อเพราะว่าไปเหตุงานอยู่ดูไบนี่
อีสานบ้านเฮา ค่อยว่าเอาเจ้านั่งซะเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้รับประทานหรือให้สแต็กอ้ายนั่งนะ
นั่งแบบขี่ม้านั่นเนาะ
เออนั่งมันมานั่งร้อนๆแค่มีเจ้าคนกับเบิ่งแล้วครัวให้ใหม่ๆเนาะครับนี่ โอ้ย แต่ว่าหนูตัวนี้คือเฮาขัวสุกไปแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่า
อ่าหนูที่อยู่หลังห้องน้ำ <laughs> มึงเอาดูแล้วเวียนมึงดักตีกัน
บ่ ไปไปไปซื้อมาอยู่ไปซื้อมาอยู่
โอเค
มึงปรุงปรุงไปใส่เลย
ซอส อันดับหนึ่งเพื่อความหอมของมัน
นี่วิธีการใส่ต้องให้เจ้าชายใส่
ชูรส
อืม อือหือ หอมบ่หอมบ่ตะกล้องหอมบ่
หอม
น้ำตาลมักหวานจักหน่อยมันต้องกะเพรามันต้องหวานหวาน
น้ำตาล พอ โอ้ เออเริ่มหอมแล้วต้องคั่วให้หอมก่อน
หอมบ่
นะ
อ่ะ
บอกกันอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
มันบ่
อืม
มันแห้งยังให้มันใหม่เลย
ยัง คุณจะเทลงอีก
สูตรผมนะพี่น้องทำง่ายๆทำกินกับพี่ฝ้ายแมวเป้า ตอนนี้เราจะไม่ค่อยใส่บิกินี่แล้วนะครับ
สอนอเรียกบ่อย
เขากำลังตามเขาก็เต้นในพื้นที่ของเขาแหละครับเขาอย่าไปลงมาเลง โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เอาลงเลยไอ้
อ่าหนึ่งสองเพื่อให้มันท่วม
อู้
เอา คนคนเก่ง
โอ้เนี่ยของผัดเผ็ดแท้ผมผมผัดไปแล้วเท่านึง เออหนูสุกแล้วพี่น้อง
เริ่มมาว่ะ
หอมบ่
เออใกล้ละ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายจะอร่อยกว่า
ผัดเผ็ดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเพราเจ้าที่ใส่น้ำบ่หรือว่าที่เอาแห้งๆผัดเผ็ดนี่มันต้องแห้ง
เอาแห้งๆแห้งๆเพื่อเพื่อให้มันเข้าถึง
ๆใช่แต่ว่าเครื่องบ่พอพี่น้องถ้าเครื่องพอนี่รับรองว่าโอ้โหน่ารับประทานกว่านี้อีกเพราะว่าเครื่องมันมันแม่แม่ได้หนูมาสองตัวว่าหันเอามาให้ก็คือเครื่องเฮาไปหาตะไคร้บ่ได้ไปลอยของเมียสีบ่ได้ อืม ขวดใส่ไปเลย อันนี้มันก็ต้องเผ็ดอีกได้เนี่ยใบกะเพราอ่ะเป็นกะเพราไอ้นี่ มันถ้ามีไอ้เขาเอิ้นว่ายังมีหน่วยอ่ะ
อื้อหือ
ดอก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 กะเพรา
ดอกแข้งน้อย
หอมแท้แน่นอนผัดหนู
ดอกพริกไทยอะนะ
แซ่บแท้พี่น้องแซ่บหูดัง นะ
หนูผัดกะเพรา จะได้
น้ำปลา
รู้เลย
ใส่อีกนิดนึง โอเคหน่อยๆเข้มๆนี่ละคั่วไว้พี่น้องเดี๋ยวสุกเดี๋ยวมาเบิ่งกัน
เดี๋ยวมันแห้ง
โอ้โห
โอ้ย
ซิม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 เจ้าชาย โอ้เผ็ดเป็นทนายพี่น้อง เป็นไหน อ่ะถือตักเลยถ้วยนี่ละ
คารวะ
เอาเลยเนาะเอาออกเลยเนาะ อือหือ นี่พี่น้องมากินน้ำกันนะครับผัดหนูผัดหนูสูตรบ้านๆ
โอ้ลากเขาสวยนะ
โอ้แซ่บเป็นตะกิน อือหือ ซิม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 ใส่ ตอนนี้ซิมใส่ถ้วยกินแล้วสิเค็ดหาข้าวหาน้ำกินกับทีมงานพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวต่ออีกหลายๆอย่าง
นั่นละนั่นละ
แซ่บพี่น้องมากินน้ำกันเฮาบาดเนี่ย
ใส่น้ำมันจัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับทำง่ายๆบ้านๆเฮาพี่น้อง สวัสดีครับ